อยู่ห้างแนวนี้เนาะก็แบบ คือสิบ่เหมาะเนาะเฮาคือสิเหมาะแบบอยู่ไร่อยู่สวนหลายกว่าอ๋อยังกับหลุดจากโลกนึงมาโลกนึงเลย สวัสดีค่ะพี่ คือตรงไหนเขาแลกคูปองกันคะ
ตรงนู้นนะคะพี่ตรง
อ๋อขอบคุณค่ะ สั่ง KFC ค่ะ มีแบบไหนบ้างคะ
ทานกี่คนคะ
สอง
สองคนแนะนำเป็นชุดจุใจบัคเก็ตนะคะ379 บาท จะมีน้ำสองแก้วค่ะไก่
เอาพริกราดลงเลยเนาะ นี่ เอากล้องให้กินอะไรกับบุ้งราดไปเลย กิน KFC ครั้งแรกก็คือแบบ มาลุมตุ้มตามบ่ค่อยฮู้หยังแล้วก็ <laughs> เอาไปราดแล้ว สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้นุ่นกามาฮอดที่สยามพารากอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือนี่ป้ายของเพิ่นเนาะแล้วก็ ตอนนี้คือ นุ่นมาฮอดนี่แล้วก็นุ่นก็ว่าสิลองเข้าไปเลาะอยู่ในห้างเพิ่นเบิ่งเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะอยู่นี่ก็จะเป็นจุดแรกเห็นแต่อยู่โทรทัศน์เนาะเพราะว่าช่วงก่อนมันก็ดังอยู่แล้วหั้นน่ะแล้ว นุ่นก็ว่าสิลองเข้าไปเพราะว่าเป็นห้างที่แบบใหญ่สุดๆเลย โอ้ เป็นห้างที่ใหญ่แล้วก็กว้างเนาะถ้าพี่ถามว่านุ่นว่าสิเข้าเบื้องทางหน้าพุ่นแต่ว่า มาเบื้องจุดนี้แล้วมันงามเนาะพี่น้องมันมีน้ำตกพ่อมึงเนี่ยโอ้มันงามเนาะ เด้มีน้ำตกแบบอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้เป็นห้างแล้วมีบ่อนั่งเล่นมีน้ำตกมีอย่างต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่นสร้างขึ้นแต่ว่ามันก็งามเนาะแล้วก็เวลาที่เขาเจ้ามาโลห้างกับคือเมื่อกี้เนาะนุ่นเห็นฝรั่งค่ะนะแบบนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์ชิลๆอยู่วันนี้แล้วก็น้ำตกตกถึกหลังค่ะนะแบบ งามสุดๆเรานุ่นก็หามาแล้วบัดนี้นุ่นก็สิลองอันเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นขายเครื่องขายของอยู่ในนี่แตกต่างจากห้างบ่อนอื่นบ่เพราะว่าวันนี้มันก็ เป็นห้างหนึงเลยที่ใหญ่แล้วก็ดังคือนุ่นเว้าหั่นแหละแล้วเขาบ่เคยมาเขาก็อยากมาเนาะแล้วก็สิลองพากันเข้าไปเบิ่งเนาะอยู่ในไปกันเลยเนาะพี่น้องไป โอ้โหสวยมากเลย โอ้โห สวยมาก นี่เนาะก็จะเป็นโซนน้ำที่ตั้งแต่แบบ สั้นใหญ่สั้นสูงๆแล้วจนฮอดสั้นน้อยลงมาลงมาลงมาแบบนี้เลยลองดูตามนั่นก็ยังแบบแม้แต่น้ำบ่บ่งาม ตึกสูงอะแถวว่า จักสั้นบ่จักเนาะนี่ กำลังนั่งชิว โอ้ โอ้พี่น้องนี่ทางหน้าเพิ่นนั่นเฮ็ด คืออันแบบวันคริสต์มาสเพิ่นเตรียมต้อนรับวันคริสต์มาสเอาเนาะ คืออยู่ <laughs> งามเนาะ เอองาม ลองเข้าดู โอ้ โซนนั่นจะเป็นโซนอาหาร เข้า แต่ว่าเราสิไปชั้นเทิงก่อนเนาะเราสิไปรออยู่ชั้นเทิงเพราะว่าอยู่ชั้นลุ่มนี่เป็นชั้นโซนอาหารการกินของเพิ่น อืม โอ้มันเลย คนต่างชาติต่างประเทศเนาะมาหลายเติบ อืม โอ้มันร้านอาหารเพิ่นนั่งกินชิลๆ อะฮะ โซนนั้นจะเป็นโซนอันเราลงจากรถไฟแล้วก็เข้ามาบัดนี้เลย
เป็นไงคะ
โอ้ สวยมากเลย นี่ อันนี้นุ่นก็จะ ลองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า ลองเบิ่งหั้นแหละแบบความหรูหราแบบ ความแบบงามหั้นน่ะเพราะว่าเราบ่เคยมาแล้วก็ อันสิมาซื้อแท้ก็ น่าจะบ่มี <laughs> เพราะว่ามันแต่เครื่องแบบไฮโซเนาะ หลักหมื่นหลักแสนพู้นแหละ โอ้โฮ ไปตรงไหนก่อน โอ้โฮ พอ เสื้อผ้าที่เพิ่นขายในอยู่นี่คือจะบ่มีแบบ หลักร้อยอะนะคือจะแบบเป็นหลักหมื่นหมดโอ้บักงามเนาะ แค่มาเบิ่งซื่อๆบ่กล้าแตะ <laughs> เงินที่เอามาทั้งหมดในซื้อเสื้อผืนนึงก็บ่ได้ <laughs> เฮาบ่เคยมาอู้นี่ เยี่ยมอยู่นี่มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยอ่ะ เนาะแล้วก็ คนที่มาเลาะมาลิ้นอยู่นี่ป๊าสถานที่แบบนี้มันบ่เหมาะกับเฮาเลยเด้ <laughs> เฮามาคือแบบเฮาเป็นตัวอิหยังเขา แต่ว่าอันนี้นุ่นอยากมาเลาะมาเบิ่งแบบเอาประสบการณ์ซื่อๆแล้วก็ สิซื้อเครื่องแท้ก็คือนุ่นว่าแหละ แบบที่เฮามาทั้งหมดทั้งมวลบ่ได้เสื้อผืนหนึ่งดอกเงินที่เฮามาน่ะอยู่ห้างแนวนี้เนาะก็แบบ คือสิบ่เหมาะเนาะเฮาคือสิเหมาะแบบอยู่ไร่อยู่สวนหลายกว่าเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนาะ ร้อนแท้ว่าเฮามาข้างในคือเย็นหมดอากาศบ่อนใดก็แบบเย็นเย็นคันอยู่ในห้างหั้นน่ะแอร์ฉ่ำมากแต่ว่าคือว่าแหละก็แบบมีโอกาสหนึ่งในชีวิตเนาะได้มาเที่ยวแล้วก็เฮาก็ได้มาเลาะเบิ่ง แบบว่าเลาะเบิ่งบ่อนนี้บ่อนนั้นเบิ่งไปเรื่อยๆหั้นแหละคือเบิ่งได้เนาะเบิ่งซื่อๆนะ ไปขึ้นไปชั้นเทิงชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่แบบว่าเพิ่นขายหนังสือ ขายหยังนี่แหละพัดลมมะยุมะยะเนาะ ที่จริงห้าง หั้นน่ะมันกว้างกว้างแต่ว่าอันนี้มันนุ่น พาตากล้องของเราเลาะแถวอันแบบคันไดแถว อันนี้ซื่อๆธรรมดาเนาะบ่ได้เลาะแบบ ทั่วเนาะ โอ้โฮ โทรศัพท์ AIS โอ้โฮ โรงหนังหรือเปล่าอันนี้ โอ้โฮ อ๋อยังกับหลุดจากโลกหนึ่งมาโลกหนึ่งเลย โอ้ สวยมากเลย โอ้โฮ โอ้โฮพี่น้องความงาม อันนี้น่าจะเป็นโรงหนังของเพิ่นเนาะเพราะว่าเรามานี่แล้วก็เพิ่นก็ประดับ แบบเครื่อง การ์ตูนแม่นหยังจั่งนี้นะว้างามๆโอ้โฮ อย่างกับหลุดจากโลกหนึ่งมาโลกหนึ่งเลย โอ้รถจักรในฝันเลย ของผู้ชายหลายคน นี่ตอนนี้ก็คือเราจะลงไปชั้นล่างแล้วนะคะ เพราะว่าชั้นบนก็คือมีแต่ของ แพงๆทั้งนั้น แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราก็ลงไปข้างล่างไปหาอะไรกินกัน ห้างคือหรูมากไม่กล้าจับอะไรเลย เนี่ย สิ คนเดินห้างเยอะมาก นี่กระเป๋าก็คือ โห แบบนี้เลยนะ นี่ตอนนี้คือเฮามาโซนแบบ โซนอาหารเนาะ คนคือหลายแฮงเนาะจนเบียดกันแล้วตอนนี้คือสิไปโละซอกบอลอะ เอาเงินสดไปแลกเป็นคูปองก่อนเนาะ
เสียนางบอยมา
นี่ตรงนี้ KFC แต่ว่า เราต้อง โอ้ยไม่ใช่ KFC อะชื่ออะไรอะ ไปแลกคูปองกันนะคะ ถ้าไม่เจอก็คือไม่ได้กินข้าวแล้ววันนี้ ตรงนี้ใช่เหรอ อ๋อสวัสดีค่ะพี่ คือตรงไหนเขาแลกคูปองกันคะ
คูปอง ตรงนู้นนะคะพี่ตรง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ที่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ เราจะแลก ประมาณ500เนาะ500พอ นะเราต้องเรียนแถวสิ เข้าแถว โอ้ เยอะเลย จะได้กินไหมวันนี้ คนเยอะมาก มาเที่ยวไทยก็คือเราต้องได้ไปแลก แบบนี้เลย แลกการ์ดอาหารเชิญค่ะพี่ เอาอยู่ทางหลังก็ได้ ก็คือ เราต้องได้มาแลกการ์ดอาหารแบบนี้ก่อนที่เราจะไปกินข้าวที่ ห้างแบบนี้ ถ้าไม่แลกก็คือไม่ได้เลยนะทั้งวันคือไม่ได้กินข้าวนะถ้าว่าพกเงินสดก็คือ จับจ่ายไม่ได้ค่ะที่นี่ สมมุติว่าเราทานไม่หมดแล้วก็เราสามารถกลับมาเลยอ๋อค่ะ
มันจะมีน้องคนนี้แล้วก็ขอดเล็กด้วยค่ะแล้วขอดเล็กสองเท่าไหร่นะคะ
500 บาทก็ได้ค่ะ
500
500
หนึ่งใบนะ
ค่ะ อ๋อสองคนนะคะ
เป็น500 500
ใช่
1,000 ขอบคุณนะคะ อันนี้คือ
นี่ได้แล้ว คือการ์ดของเราคือเราแลกคนละ500เลย เพราะว่าไม่รวมกัน ของใครของมันเนาะ ไปเลยไปสั่งของใครของมัน เรามาเจอร้าน KFC ของเราแล้วเราก็จะไปกิน เขาจะไปกิน KFC ครั้งแรกเนาะมื้อนี้คือจะเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่านุ่นสั่งเป็นจังได สวัสดีค่ะ เอา เค
ลูกค้าสั่งอาหารด้านนู้นนะคะ
อ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาข้าวหน้าไก่แกงเขียวหวานอันนี้กลับบ้านค่ะนี่ค่ะแล้วก็ ไม่เอาแล้วก็เอากุ้งโรยหนัง 114 บาทสแกนจ่าย ออเดอร์2050ค่ะ
KFC ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> สั่ง KFC ค่ะ มีแบบไหนบ้างคะ
ทานกี่คนคะ
สอง
สองคนแนะนำเป็นชุดจุใจบัคเก็ตนะคะ379 บาท จะมีน้ำสองแก้วค่ะ ไก่ทอด6ชิ้น วิงแซ่บสองไก่ป๊อปเจ็ดเฟรนช์ฟรายหนึ่ง
อ๋อ 300
379
อ๋อค่ะ
อันนี้จะไม่รับบัตรนะคะ อันนี้จะรับเฉพาะ food court นะคะ ลูกค้าจะเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตนะคะที่นี่
อ๋อ เงินสดหรือบัตรเครดิต
รับประมาณกี่ ออเดอร์2052นะคะ เดี๋ยวเราเรียกออเดอร์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้จะไปเอา KFC หืม กินเลยนะ นี่ ครั้งแรกเนาะ แต่ว่าเต็มโต๊ะเลย น้ำไปเอาเอง เยอะมาก นี่ไปเอาน้ำก่อน นี่ก็ต้องราดแบบนี้เลยไหม ใช้มือเลยนะ ไม่มีช้อน <laughs> ลองเฟรนช์ฟรายกินก่อนนะ อันนี้คืออะไรอะอร่อยมาก นี่ค่ะ ตอนนี้คือเอาพริกราดเลย <laughs> เอาพริกราดลงเลยเนาะ นี่ แล้วก็ให้กินอะไรกับผู้ราดไปเลย เดี๋ยวสิไปเอาน้ำก่อนเนาะ เอาน้ำก่อน แจนู่น เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเอา นี่ที่ใส่แต่ว่าเราราดไปแล้ว <laughs> โอ้โหเก่งมาก ราดไปแล้วนะคะ โห แล้วเสร็จแล้ว <laughs> โอ้โห กินแบบนี้แหละ เมื่อกี้ไม่รู้ไงก็เลยราดลงไปแบบนี้เลยไม่เป็นไรเนาะ อือหือแล้วจะกินแบบไหนตรงเนี้ย นี่ค่ะ ราดลงไปคือเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ไปเบิ่งว่ามันมีถ้วยน้อยนะ ก็เลยแบบ ราดลงไปแต่ว่า มาเห็นถ้วยน้อยอีกเทื่อก็ย่าแหละเอาราดไปแล้วเด้ ฝรั่งกินข้างๆเขาก็ใช้ถุงมือ มันกินยากเนาะเรากินไม่ค่อยเป็น แต่นุ่นเห็นเขาก็เอามืออยู่ได้ เอาอยู่วะ <laughs> อาย เชื่อเนี่ยเนาะกิน KFC ครั้งแรกก็คือแบบ มารุมตุ้มตามบ่ค่อยรู้หยังแล้วก็ <laughs> เอาไปราดแล้วทั้งๆแบบเพิ่นมีถ้วยแบบนี้นะเอาให้เฮาใส่อยู่แล้วซอสพริกมาอย่างนั้นนะบ่ใส่แล้วเอามาราดแบบนี้เนาะ <laughs> มันขนาดนี้เลยเหรอ อร่อยมาก กินไก่แบบ คือบ้านเขาเนาะอันนี้กินได้ครอบครัวแล้ว อันนี้เขามากินลิ้น <laughs> กินไก่ลิ้นๆเก่งเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตกินก่อนเด้อเพราะว่าตากล้องของเขาก็หิวเนาะแล้วก็ น้ำก็ตักมาเพราะมันเป็นน้ำลิปตัน กินก็กินบ่หมดแล้วก็ กินครั้งแรกก็กินบ่คือเขาอีกแล้วก็ ตอนนี้จะให้เขาห่อแล้วก็สิเอากลับเนาะ ยังหลาย อ้าย มื้อนี้ก็คือไปเลาะแล้วก็ กิน KFC แล้วก็ โหลดซื้อแมมเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เราแบบแมมเต็มตลอดหั้นนะถ่ายคลิปบ่ได้หลายก็เลยแบบซื้อให้มีประโยชน์ว่าซั่นซะเนาะแล้วก็ เลาะไปเลาะมาก็หิวข้าวก็ลองกินเบิ่ง KFC เพราะว่าเขาก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเขาบ่ได้กินจักเทื่อหั้นนะก็เลยแบบลองกินซะเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเขามันก็บ่มีแต่เขาฆ่าไก่เป็นโตแล้วเขาก็สิกินเป็นโตเลยแต่ว่านี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดแบบน่าแซ่บหั้นนะแล้วก็ลองกินก็คือแบบ อื้อหือ แซ่บเนาะกินสองคนเด้ <laughs> แบบมันได้ไก่เป็นโตกันเลยนะ ก่อนตอนนี้ก็นุ่นยางออกมาแล้วนุ่นก็สิได้ กลับไปพักผ่อนแล้วเนาะถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้ออย่าลืมติดตาม EP หน้าเด้อว่านุ่นสิไปไสเด้อทุกคนบ๊ายบาย